พี่รวย vs พี่จน พี่รวย พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มโฟกัสเบื่อแล้วว่ามีอะไรให้โฟกัสเล่นไหมอ่ะ
หืม อืมมีอะไรให้โฟกัสเล่นไหมเหรอ นี่โฟกัส
เฮ้ย
iPad นี่เอาไปเล่นเลย
iPad โอ้ ขอบคุณค่ะพี่ฟิล์ม
นี่มาเล่นกันตรงนี้นี่โฟกัสมา
ได้ค่ะพี่ฟิล์มได้โอ้โหเล่นเกมอะไรดีอะพี่ฟิล์ม
แล้วแต่เลยโฟกัสแล้วแต่เลย เล่นอะไรดีอะฮะ
เอาอันนี้ดีกว่า
อือฮึ
เฮ้ย โหพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มลงเกมมาเยอะมากๆเลยอะอย่างนี้โฟกัสก็ไม่เบื่อแล้วสิ
หืม อือฮึ
โอ
อือฮึ
้
เล่นเลยโฟกัสเต็มที่
โห โอเคค่ะพี่ฟิล์ม ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ย พี่จน พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มโฟกัสเบื่อมีอะไรให้โฟกัสเล่นไหมอ่ะ
อืม อืม อ๋อ นี่มีโฟกัส
อะไรอ่ะ
นี่
ยาง เล่นอะไรพี่ฟิล์มยางเนี่ยนะ
เป่ากบไง
เป่ากบ
เออไม่เคยเล่นเหรอเนี่ยมาโฟกัสมา
โอ้โหพี่ฟิล์ม
เนี่ ย ตากันละ เอาใหม่อันนี้ยางกัดนี่ยางกัด
โอเคไป
เป่า
1 2 3
เป่า เอ้ย <laughs> เป่าสองทีอ่ะกัดเป่าสองทีอีกทีนึง
พี่ฟิล์ม โฟกัสไม่เล่นแล้ว
มันก็ไม่เล่นละ กัดลืมแปรงฟันใช่ไหมเมื่อกี้
แปลงไปแล้วพี่ฟิล์ม
อ๋อฟิล์มก็ลืมแปรงเหมือนกันให้ตายเถอะ
อะไรนะ
เอามา
พี่รวย โอ้พี่ฟิล์มนี่โฟกัสก็เล่นเกมนานแล้วนะโฟกัสรู้สึกว่าโฟกัสเริ่มหิวแล้วว่ะ
เริ่มหิวแล้วเหรอโฟกัส งั้นแป๊บนึงนะผมสั่งอะไรให้กิน โอเค
ได้พี่ฟิล์ม
ฮัลโหลครับ ครับผมเอา ที่หนึ่งครับครับผมรีบๆนะครับเพราะว่าน้องผมหิวมากโอเคครับผมรีบมานะครับโอเคครับผม
หิวอ่ะพี่ฟิล์ม
พิมพ์สั่งแล้วเรียบร้อยโฟกัสแป๊บเดียวก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงแล้วโฟกัสเฮ้ยแค่กดตะกิ่งอะกัสเข้ามาแล้วส่งไวมากเลย
โอ้โหไวมากเลยพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวปีมาเดี๋ยวเอามาให้
โอเคครับพี่ฟิล์ม เฮ้ยดีจังเลยพี่ฟิล์มสั่งของกินมาให้ละงั้นเราก็นั่งเล่นเกมรอตรงนี้แหละ โอ
มาแล้ว
้ เสร็จแล้ว
นี่โฟกัสมาแล้วนี่พิซซ่า
อ้าว พิซซ่าพี่ฟิล์ม
ใช่
อุ้ย
นี่ผมสั่งมาแบบ3ชั้นเลยนะโฟกัสดูนี่
น่ากินมากเลยพี่ฟิล์ม โอ
นี่มี
้น่ากินมาก
แล้วก็มีนี
มีขนม่ปังโอ้
กัสอยากกินอะไรกินเลยโฟกัสนี่นี่ข้างล่าง
โอ้โอ้ยน่ากินพี่ฟิล์ม
นี่นะถ้าเกิดกัสยังไม่อิ่มนะบอกฟิล์มได้เลยเดี๋ยวฟิล์มสั่งมาอีก
ได้ค่ะพี่ฟิล์ม
งั้นถ้าเกิดหิวกินชาบูชิไหมเดี๋ยวฟิล์มแบบตั้งสายพานให้เขาเอาสายพานมาลงเลยแล้วก็จ้างเชฟจากญี่ปุ่นมาเลยแล้วก็มาทำให้เรากิน
พี่ฟิล์มกินพิซซ่าก่อนดีกว่า
โอเคก็ไม่ไงถ้าเกิดยังไม่อิ่มไง
โอ้แล้วพี่ฟิล์ม
อ๋อก็กินไปเล่นไปได้
ร้อน
อืม อร่อยไหม
มาก พี่จน โอ้ยหิวอ่ะ มีอะไรกินไหมเนี่ย พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
อืมว่าไง
โฟกัสหิวอ่ะมีอะไรกินไหมอ่ะ
ไม่รู้อะหิวก็หาอะไรกินสิโฟกัส
โอ้พี่หมาโฟกัสหน่อยดิโฟกัสหิว
หิวอ่ะ อ๋อมีแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย ไปพี่ฟิล์ม
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยพี่ฟิล์มจะหาอะไรมาให้เรากินนะต้องเป็นอาหารที่อร่อยมากแน่เลยอ่ะเฮ้ยนึกแล้วก็โอ๊ย
มาแล้วมาแล้ว
อะไรเนี่ย
นี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไงโฟกัส
ไม่มีสำเร็จรูปพี่ฟิล์ม
ใช่
นี่โฟกัสกินทุกวันแล้วนะพี่ฟิล์มไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
อืก็ไม่มีก็มีแต่อย่างเงี้ยไม่อะไรกินได้
พี่ฟิล์มงั้นโฟกัสกินก็ได้งั้นโฟกัสขอกินหมดเลยนะ
เฮ้ยโฟกัสโฟกัส
ฮะ
กินคนเดียวไม่ได้
แต่ทำไมอ่ะ
ต้องแบ่งฟิล์มกินด้วยเพราะฟิล์มยังไม่ได้กินอะไรเลย
ก็ได้พี่ฟิล์ม
อย่างนี้เส้นนี้กินไม่ได้ฟิล์มเขียนชื่อไว้แล้ว
ไม่มีชื่อเลยพี่ฟิล์ม
กินเส้นอื่น ไปไปเฮ้ยแล้วกุ้งตัวนั้นนะฟิล์มขอนะกุ้งอ่ะมันมีทั้งหมดกี่ตัวนะจำไม่ได้แต่ว่าฟิล์มขอกินสองกัสกินแค่หนึ่งตัวนะเพราะฟิล์มตัวใหญ่ไงต้องกินเยอะ
อ่ะ โอเคกินเส้นนี้ได้ไหม
อ่ะกินได้กินได้กินได้กินเลยกินเลย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันเขียนชื่อฟิล์มอยู่
โอ้ยพี่ฟิล์มมันก็ไม่กงไม่กินแล้วกินไปคนเดียวเลย
ขอบใจโฟกัส กำลังหิวอยู่พอดีเลย ไม่กินจริงเหรอโฟกัส
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นกินด้วยหิวหิว
เฮ้ย มีเส้นโฟกัสด้วยแป๊บนึง
ไงพี่ฟิล์ม
เฮ้ยแป๊บนึงเจอแต่ชื่อโฟกัสนี่ไงชื่อฟิล์ม ไม่มีชื่อโฟกัสเลยนะ
พี่ฟิล์มก็กินด้วยพี่ฟิล์มก็กินด้วยพี่ฟิล์ม
อืม อืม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 
พี่รวย อ๋อพี่ฟิล์มโฟกัสอิ่มแล้วอะพี่ฟิล์มอิ่มหรือยังอะ
อืมก็ใกล้แล้วนะ
พี่ฟิล์มโฟกัสอยากไปซื้อของข้างนอกอะพาโฟกัสไปหน่อยสิ
พาไปซื้อของข้างนอกเหรอ
โฟกัสอยากไปอะ
อืมได้สิโฟกัสงั้นเราก็ไปกันไปขึ้นรถกัน
พี่ฟิล์มกินที่ใจกันไหม
ไม่เป็นไร
โอเคไปไปไปพี่ฟิล์มไป ไหนพี่ฟิล์ม
แป๊บนึงโฟกัสแป๊บนึง ฮัลโหล คนขับรถเหรอ มารับหน่อยได้ไหมคือจะพาน้องไปเที่ยวอะพาน้องไปข้างนอกอ่ะ โอเคโอเครีบมานะอุ้ยมาแล้วโฟกัสมาเร็วมากเลยเนี่ย
อย่างไวอ่ะไปพี่ฟิล์ม
ไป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 
ไปพี่ฟิล์ม มาพี่ฟิล์มขึ้นแล้วกัน
ไปไปไป
ไปเลยค่ะ พี่จน
อืมน่าเบื่อเลยวันนี้
พี่ฟิล์ม
หืม
พาโฟกัสไปซื้อของหน่อยสิ
ซื้อของเหรอ โหขี้เกียจไปอะไม่อยากไปอะ
อ๋อนะพี่ฟิล์ม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้มาตามมาตามมา
ไปไหน
อืมนี่แหละโฟกัส
ไปคันนี้เหรอพี่ฟิล์ม
ใช่ใช่แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอ้ โห โอ้พี่ฟิล์มไปไหนเนี่ยพี่ฟิล์ม
นี่ไงโฟกัส
อะไรอ่ะ
นี่ คันนี้
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่คันนี้เหรอ
คันนี้คันใครไม่รู้ ไปแล้วกัน
ไปคันนี้
ก็เนี่ยคันเราคันนี้คันของฟิล์มเนี่ย ฟิล์มพายกล้อไป
เอาพี่ฟิล์มรอดไหมเนี่ย
ถ้าฟิล์มขี่ไม่แข็งนะบอกไว้กัน
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่รวย เฮ้ย พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
หืม
วันนี้ลืมอะไรหรือเปล่า
อะไรอะโฟกัส
วันนี้อะวันเกิดโฟกัส
อ๋อแม่ วันนี้มันเกิดน้องจะลืมได้ไงอะโฟกัส จำได้จำได้ทำไมเหรอ
วันเกิดโฟกัสพี่ฟิล์มมีอะไรเซอร์ไพรส์โฟกัสหรือเปล่าอ่ะ
ของเซอร์ไพรส์เหรอ ว่าแล้วโฟกัสต้องทวงฟิล์มเลยจัดการเรียบร้อยแล้วโฟกัส
อะไรอะพี่ฟิล์ม
นู่นนู่นนู่นดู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  หันไปโฟกัส
โห
เซอร์ไพรส์นี่
คอมใหม่เหรอพี่ฟิล์ม
ใช่คอมโฟกัสของมันหมดทุกอย่างเลยนะเนี่ยเคสหูฟังคีย์บอร์ดหน้าจอเซอร์ไพรส์เลยโฟกัสนี่แหละเป็นไง
โอ้ สวยมากๆเลยค่ะพี่ฟิล์มโฟกัสชอบมากๆเลยขอบคุณพี่ฟิล์มมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอดีพี่รวยอ่ะพอดียอดเงินในบัญชีพี่ก็คงยอดเหลือไม่จำกัดอะนะ
โอ้ยพี่ฟิล์ม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยสวยมากเลยพี่ฟิล์มขอบคุณนะคะพี่ฟิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ล์ม โอ
อยากได้อะไรก็บอกพี่แล้วกันพอดีพี่รวยมาก
้ ได้ค่ะพี่ฟิล์มโอ้ขอบคุณนะคะพี่ฟิล์มเลือกได้ถูกใจโฟกัสมากเลยอะ พี่จน ให้ชิมกันนะ
อืมกินกินกิน โอ้โห
เออพี่ฟิล์ม
ฮะ
วันนี้วันอะไร
วันนี้เหรอ วันนี้วันศุกร์
ไม่ใช่วันอะไรวันนี้
วันวาเลนไทน์
ไม่ใช่
มาฆบูชา
ไม่ใช่
วันสงกรานต์
ไม่ใช่
ลอยกระทง
ให้การเรียนดีวันอะไร
วันพระ
ไม่ใช่
วันนี้วันศุกร์
โอ๊ยพี่ฟิล์มวันนี้วันเกิดโฟกัส
อ้าวเหรอ เออ
โอ้ลืมได้ไงเนี่ยพี่ฟิล์ม
แล้วไงต่อ
มีเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เหรอ อ๋อ ฟิล์มไม่เคยลืมวันเกิดน้องอยู่แล้วฟิล์มจำวันเกิดโฟกัสได้ดี
โอ้โห
จำได้จำได้จำได้แต่ฟิล์มมีเซอร์ไพรส์
วันนี้วันอะไรวันนี้อะไร
ฟิล์มมีเซอร์ไพรส์แน่นอนวันเนี้ย
อ่ะโอเคต้องเป็นเค้กก้อนใหญ่มากแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ย กินรอแล้วกัน
มาแล้วโฟกัส
อร่อย ไหนพี่ฟิล์ม
นี่ไง
เออ
นี่เค้กวันเกิด
เค้ก
เฮ้ยวันเกิดก็ต้องมีเพลงใช่ไหม Happy birthday to you โฟกัสร้องเสร็จแล้ว
ยังร้องไม่จบเลย
ร้องเสร็จแล้ว
อ่ะก็ได้เป่าเลยนะ
เป่าเลยโฟกัส
Happy birthday to you
ร้องไปแล้วร้องให้แล้วไงไม่ต้องร้อง
โหพี่ฟิล์มนี่เค้กก้อนใหญ่เหรอเนี่ย
ใช่ใหญ่สุดแล้ว
อ่ะโฟกัสเป่าเลยนะ
นั่นแหละ <coughs> ควันเต็มหน้าเลยโฟกัส กินเลยกินกินกิน
เอาเทียนออกให้หน่อย
เอ้าลืมช้อน
โอ้โห
มาโฟกัส เอามา
อยู่ตรงไหนเนี่ยอร่อยมาก
อืมอืม
มามามา
อืม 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 เค้กก็อร่อยดีเหมือนกันเนี่ย
เค้กก็อร่อยนะเนี่ย ตักใหม่ได้ตักใหม่ได้
โอเค